สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับวันนี้เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้ก็มันมีการอัปเดตใหญ่เข้ามานะครับผมนะเปลี่ยน map เปลี่ยน Dark Slayer แล้วก็มี carry ใหม่เข้ามาที่เรียบร้อยนะครับผมนะก็เป็นจริงๆมันก็คือโจ๊กเกอร์แหละนะครับผมนะก็เป็นตัวสจวตนั่นเองนะครับผมเนาะก็คือเขาเรียกอะไรผมกะวันนี้ผมกะว่าจะเอามาเล่นนะครับผมใน rank แต่ว่าแม่งโดนแบนตลอดเลยแม่งไม่ได้เล่นนะก็ไม่เป็นไรเอาคลิปนี้ก่อนกันละกันนะครับผมนะก็ผมไปเจอเอาจริงๆคือ ใน rank แทบเขาเรียกมันผมไปเจอแบทมานะครับผมนะก็คือแบบว่าเล่นแทบไม่ได้เลยนะครับผมนะเหตุผลเพราะว่ามันเป็นคองใหม่นั่นเองนะคองใหม่ buff ใหม่นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเนาะคือแบบไอ้เชี่ยโคตรเหี้ยนะผมบอกไว้เลยอัปเดตนี้ คือมันไม่เชิงขนาดนั้นหรอกนะแต่ว่า แบทแมนเล่นลำบากมากนะครับผมนะถ้าแบบผ่าน ได้คองใหญ่ไปเขาเรียก Dark Slayer 15 นาทีคือมันลำบากมากทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าไอ้ buff Dark มันปรับใหม่ก็คือเราได้ buff ปุ๊บมันก็จะช็อตศัตรูที่อยู่ในระยะนะครับนะแล้วตัวแบทแมนมันหายตัวมันเปิดเผยตัวด้วยเว้ยนะครับผมนะเดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราดูนะครับผมเนาะ โอเคฮะ รีบฆ่าเลย คือแบทแมนไม่สามารถหายตัวได้เลยนะผมบอกไว้เลย เอาตังค์ก่อน เดี๋ยวให้ดูฮะ <laughs> คือเล่นลำบากมากนะแบทแมน15 นาทีเนี่ย อ๋อลืมดูคูลดาว โอเคฮะอันนี้คือมี buff แล้วนะครับผมนะฮะก็แบทแมนจะไม่อันจริงมันหายตัวลำบากมากนะครับเล่นลำบากมากนะสมมติว่านี่คือผมหายตัวอยู่นะผมวิ่งผ่าน creep ช็อตผมหลุดจากสถานะหายตัวไอ้เหี้ยนะฮะคือถ้ามันช็อตปุ๊บมันก็จะหลุดเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมให้ดู สมมติว่าผมจะล้วงแวนนะครับผมนะ ปักเผยตัวเลยดูดิ <laughs> แวนเห็นเลยนะครับผมนะฮะสมมติว่า ผมจะไปเวทป่า ช็อตปุ๊บ เปิดเผยตัวเห็นปะคือมันเล่นลำบากมากด้วยนะครับผมนะสำหรับแบทแมนในแผ่นนี้นะครับผมนะแต่ต้อง15 นาทีขึ้นนะแต่ว่าถ้าต้นเกมมันก็ยังโกงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเนาะมันน่ารำคาญอยู่เหมือนเดิม นะแต่ว่าถ้า15 นาทีเอา Dark ปุ๊บเนี่ยคือจบเลยแบทแมนเห็นปะเปิดเผยตัวละทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> คือแบบว่า ต้องเล่นกับเพื่อนแล้วอะเล่นแยกไม่ได้แล้วเพราะว่าเล่นแยกไปดักฆ่าไปมันก็ เปิดเผยตัวอยู่ดีสมมติว่าผมจะดักฆ่าแวน แต่ว่าช็อตปุ๊บหลุดจากการหายตัวฮะแวนเห็นนะครับประมาณนี้ผมไม่รู้ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามหายตัวแล้วมันจะช็อตหรือเปล่าวะนี่เดี๋ยวผมจะลองดูแป๊บนึงนะ ผมจะเอาฝั่งตรงข้ามเป็น Kaine ด้วยกันละกันเป็นแบทแมนด้วย เอ้าผมต้องซื้อของใหม่หมดเลยเหรอ
These criminals from doing it again.
โอเคมันหายตัวแล้ววะ โอเคเดี๋ยวผมเอา buff ของแป๊บนึง ผมไม่รู้ว่ามันจะช็อตตัวที่มันหายตัวด้วยหรือเปล่านะสำหรับฝั่งนู้น
One must search the will
อ๋อต้องซื้อเองอ่ะเนี่ย
become indomitable.
ผมว่ามันไม่น่าช็อตนะถ้ามันช็อตไม่โกงเกินนะเอาจริง โอเคเดี๋ยวลองดู เอ้า เฮ้ยอะไรอ่ะ มันหายตัวอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมมันโดนคลิปฆ่า <laughs> มันอาจจะไม่ได้หายตัวอยู่ก็ได้ฮะเมื่อกี้ผมอาจจะ
Power looks familiar.
โอเคปิดคลิป
That you've met my cousin, Celeste.
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมจะรอให้ Kaine หายตัวนะแล้วก็ลองเดินเข้าไปดูว่ามันจะช็อตหรือเปล่า เออไม่ช็อตว่ะไม่ช็อตไม่ช็อตไม่ช็อตถ้าไม่ช็อตได้โกงเกินนะครับผมว่านะอันนี้ <laughs> เนี่ยแต่ว่าถ้า Kaine ปกติเลยเห็นปะช็อต
Murder committed
คลิปปุ๊บ
to be excused for anyone or anything.
เฮ้ยผมยังหายตัวอยู่เหรอ
If being able to protect the innocent
อ๋อ ผมน่าจะบั๊กนะทุกคนอันนี้ผมน่าจะบั๊กผมหายตัวตลอดเวลาเหรอผมอยากรู้ว่าแป๊บนึงอะ ดูว่าบอทมันเห็นผมเปล่าเอาเห็นนี่หว่า <laughs> มันบั๊กมันบั๊ก มันบั๊กเอฟเฟกต์มันหายตัวดูดิผมก็นึกผมหายตัวตลอดเวลา <laughs> เนี่ย เนี่ยดูนะผมจะ โอ้โหแม่งหลุด โอ้ยแม่งเห็นกูเลย โอ้โหโคตรเหี้ยผมบอกเล่นลำบากมากนะสำหรับแบท ปรับใหม่เนี่ย เอาบัฟของหมดละ
Only excruciating punishments will stop you.
โอ้หมุนหมุน แต่ buff คองนี่คือผมชอบไอ้ Dark Slayer อันเก่ามากกว่านะที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร มีคองตัวใหญ่เดินออกมาผมชอบอันนั้นมากกว่านะจริงๆป่ะ เนี่ยหายตัวละอันนี้ผมหลุดจากการหายตัวนะ เนี่ยมันโจมตีผมละเอ้ยแม่งเห็นนะเอาง่ายนะครับนะคือมันหลุดจากการหายตัวเลยนะครับผมนะถ้าแบบ เล่นแบทแมนแล้วแบบ เอา buff คองมาแล้วถ้าคองมันช็อตนะครับผมนะเห็นปะมันก็จะหลุด แต่นี้คือ มันหายตัวด้วย โอเคค่าของใหม่ดู โอเคก็สรุปง่ายๆนะครับนะสำหรับ Kaine นะครับนะถ้ามี buff 15 นาทีคือเล่นยากมากนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองดูเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้หมดนะ โอเคแล้วอันนี้คือผมหายตัวอยู่นะครับผมนะนี่วิ่งหายตัวละเดี๋ยวดูนะครับผมวิ่งไปแล้วมันช็อตปุ๊บแล้ว carry จะตีผมปะ
If being able to protect the innocent means to suffer relentlessly from
ไม่ตีเหรอห รือ มันเห็นแหละ ผมว่ามันเห็นแหละแต่มันไม่ตีเนี่ยเห็นปะมันเห็นแหละแต่มันไม่ตีนะ bot แต่อัพเวลให้มันโหดๆมันถึงจะไล่ตีอย่างนี้แหละเจนเพื่อน อันนี้คือผม bug นะครับนะอาจจะเห็นหายตัวแต่มัน bug นะครับนะ เนี่ยดูฮะ ช็อต เอาไม่ช็อตอ่ะ เฮ้ย buff คงหมดเหรอ หมดแล้วหมดละเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ โอเค เดี๋ยวอันก็สรุปง่ายๆนะครับนะเดี๋ยวให้ดูก็คือแบบ รอหายตัวแป๊บ คือถ้า buff คองมันไปช็อต carry นะ carry จะเห็นเราเลยหรือว่า buff คองไปช็อตตัวอื่นก็ได้มันก็หลุดมาแหละเดี๋ยวดูนะช็อตปุ๊บเห็นปะมองเห็นเราเลยฮะ มันก็จะโจมตีเราได้เลยนะครับนะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมคิดเห็นกันยังไงกับ แบทแมนนะครับนะกับ buff 15 นาทีเนี่ยคิดว่ามันเล่นได้ไหมนะครับผมนะหรือว่าเกมมัน bug หรือว่า เขาจงใจทำมาอย่างนี้นะครับผมนะจริงๆผมว่าเกมมันไม่ได้ bug หรอกนะครับผมนะก็คือ เราเป็นแบทแมนอ่ะแล้วเราโจมตีก่อนมันก็น่าจะมองเห็นดิ ประมาณนั้นนะครับผมนะก็เล่นลำบาก ผมบอกเลย15 นาทีเนี่ยสำหรับ Kaine นะครับผมเนาะหายตัวไม่ได้อ่ะ15 นาทีเนี่ย เจ๊งเลย <laughs> โอเคบายผมนะไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย